คนพูดไม่ทำ คนทำไม่พูด คำพูดเมื่อกี้นี้นะคะ หมดยุคไปแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> คนสมัยนี้นะคะ ทำเก่ง ต้องพูดเก่ง ทำได้ ต้องสื่อสารได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วคุณสื่อสารไม่ได้ ใครจะรู้ล่ะคะ ว่าคุณทำอะไรเป็นจริงไหมคะ คนบางคนไม่ค่อยพูดหรือเป็นคนไม่ค่อยกล้าสื่อสาร ส่วนมากมีปัจจัยกว้างๆสองแบบ แบบแรกคือปัจจัยภายนอก ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้น บุคคลแวดล้อมที่อยู่ในนั้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราอยู่กับเขา เราอาจจะไม่รู้สึกสบายใจที่เราจะคุย อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เราไม่คุ้นเคย เราไม่ค่อยกล้านะคะ กับอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญและก็เป็นรากเหง้าของทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็คือปัจจัยภายใน ถ้าเรายังมีความเชื่อแบบนั้นนะคะว่าคนพูดไม่ทำ คนทำไม่พูดแน่นอนเลยว่ามันจะปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเอื้ออำนวยให้เราแค่ไหน ถ้าเรามีความเชื่อที่เป็น limited belief หรือความเชื่อที่ปิดกั้นเรา ให้เราไปเปลี่ยนวิธีคิดว่าทำได้ต้องพูดได้ ทำเก่งต้องสื่อสารเก่ง เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำค่ะ